สวัสดีครับโยธินเป็นไงบ้างน้องเกมการชกวันนี้ ดูง่ายไปหมดเลย
ก็ก็ดูง่ายง่ายครับดูง่ายเพราะว่าเขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
อืม
เขามีอาวุธนอกที่รวดเร็วแต่ว่าข้างในเขายังไม่แข็งเท่าไหร่ก็เลยง่ายง่ายกับเรา
ก็คิดไหมว่าเกมจะออกมาง่ายแบบนี้
ก็ไม่รู้คิดว่าเขาจะรวดเร็วกว่านี้แล้วแบบเขาก็เร็วแค่ต้นๆแป๊บเดียวพอเราเริ่มจับได้เขาก็เริ่มแบบหมดแรงอ่อนแรง
อืมคือว่าจับไงก็พูดตรงๆถ้าเกิดรูปแบบ muaythai ยกก็ไม่ใช่คู่ชกของเราเลย
ใช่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 ครับถ้าเป็นรูปแบบห้ายกก็เป็นไม่ใช่คู่ชกของเรา
พูดได้ไหม แต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมคู่ชกเราหัวจิตหัวใจเขาเป็นไงบ้าง
เขาสู้ดีเขาสู้ดีเขาไม่ยอมครับ
สู้ดีนะ อาวุธฝีมือมวยเนี่ยพยายามสู้ไม่ได้แต่ว่าก็พยายามจะออกอาวุธอื่นหลากหลาย
เขาเขาสู้ครับเขาพยายามสู้เขาสู้ไม่ได้แต่เขาเขาไม่เขาไม่ยอมแพ้ครับ
อืม
ใช่หัวใจเขาสู้ดี
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วมวยรอบนี้โยธินผ่านไปไฟต์หนึ่งครับแล้ว
ครับ
อีกสองไฟต์ที่เหลือครับวันนี้จะตัดเชือกเป็นไง
ก็ยังไม่รู้ครับเราก็ต้องเตรียมตัวมาดีๆทุกไฟต์แล้วไฟต์นี้ดูแบบอาวุธออกแข้งมันจะน้อยหน่อยเราจะห่วงปั้มในใช้อาวุธศอกอะไรมากกว่า
ก็ก็คือยังต้องปรับปรุงอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็ผ่านไปไฟต์หนึ่งแล้วกับการให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกครับเราเราเป็นไงบ้างครับ
เราเราไม่ไม่ไม่ดูคะแนนเลยผมผมตัดสินใจไม่ดูคะแนนเลยแพ้ชนะคือแบบตั้งใจแบบหมดยกก็คือแบบตั้งใจต่อยแต่ละยกแต่ละยกดีกว่าไม่ดูคะแนนเลย
อ๋อ ก็คือ ทีเดียวตอนชูมือเลย
ใช่ครับไม่ดูคะแนนเลย
วันนี้ก็ทำได้แล้วมีตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างครับโยธิน
ครับ ก็น่าจะเพิ่มอาวุธแข้งเอาแข้งมีน้อย
อืมแข้งน้อยไปก็คือเราก็ยังพยายามจะเน้นแข้งแต่ว่ายังติดในรูปแบบมวยเข่าอาชีพอยู่
ใช่ใช่
แล้วก็คู่ชกในรอบนี้ที่ที่ที่โยธินคิดว่าน่ากลัวที่สุดในมวยรอบนี้ครับเรามองใครอ่ะว่าที่ว่าน่าจะสู้เขาลำบาก
น่ากลัวทุกคนครับเพราะว่าผมเล็กกว่าเขาครับ
น่ากลัว อ๋อก็คือน่า
ผมตัวเล็กที่สุดในในในกลุ่มในกลุ่ม A กลุ่ม A ผมเล็กที่สุดเลย
ก็คือน่ากลัวทุกคนในในมวยรอบนี้ทั้งแปดคนทั้งกลุ่ม
ใช่ใช่ครับ
A กลุ่ม B
ก็ไม่ประมาทใครเพราะว่าเขาน้ำหนักปล่อยๆต้องมีหกสิบสามหกสิบสี่อย่างเงี้ยเรามีแค่หกสิบโลเงี้ย
อืม
แล้วก็ชั่งวันข้ามวันอย่างเงี้ยผมก็เล็กกว่าเขาอยู่แล้ว
ก็คือเสียเปรียบชัดเจน
ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจน
แต่ว่าที่ได้เปรียบก็คือกระดูกการผ่านมวย
แค่นั้นครับ
อืม วันนี้ก็ทำสำเร็จอยากฝากแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราไฟต์นี้แล้วก็ไฟต์ต่อไปหน่อย
ก็ขอบคุณกองเชียร์นะครับทั้ง ทั่วโลกออนไลน์เลยก็อะไรแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับของ เอฟ เอ กรุ๊ป นะที่มาเชียร์วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม
วันนี้เห็นชาวต่างชาติมากันโหเกือบร้อยคน
ใช่ครับลูกศิษย์ที่ค่ายครับเยอะมากครับวันนี้มา
ตีตั๋วมาชมเลย
ใช่ครับตีตั๋วตั้งใจตีตั๋วเข้ามาชมเลย
ตอนตอนที่หมดยกนี้ตะโกนโยธินโยธินตอนนั้นเรารู้สึกไง
ก็มีมีแรงแบบผลักดันนะฮึกฮึกขึ้นนะเพราะว่าแบบแบบกองเชียร์มันเยอะมีแบบมีกำลังใจ
อืมทำให้เรามีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็โชว์ทุกรูปแบบเลย
ใช่ครับ
อะไรที่ไม่เคยเห็นโยธินวันนี้เห็นแน่นอน
<laughs> มีหมดเลย
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับผมครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
No.
Mm.
For what tired?
You're not you not uh, train this week. You just sleep.
Yes?
Don't say you're tired. You just shit in your pen. No, no, no.
He I scream, he scream for what?
No, mais hey, you, we don't have to scream. We say low kick first. If it's not work, it's not work. We not do. You don't even try one.
He, you know what he did? He did your job. He did your job.
Yes.
He low kick you more than you want to be you want.
What the fuck is that?
Cannot.
Yeah. And and you get tired and you jump. You do the you do the jump, you do the spinning.
Wallah, il parle la caméra, je putain.
Hey, low kick.
Wallah, il nothing.
It's, it's take no energy. Yeah.
Only number one finish. Speak, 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 speak. Why you you never know that? When you are in the when you are in the corner, you don't need to speak. Don't speak.
Non, mais les, con- les consignes, ils étaient données à l'avance.
ต่อยไม่ได้ต่อยไม่ดีผมบอกว่าต่อยซ้อมดีมากๆใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ซ้อมดีแล้วต่อยไม่ดี แล้วก็ไม่ฟัง ไม่ฟังผมบอกว่ามีหมัด
อืม
มีหมัดมีเตะขาหนักโม่เตะทำงานเตะขาเตะขาจับจับไปวุกซ้ายเตะขาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่ฟังใช่ไหมครับ
ไม่ฟังไม่ฟังศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ฟัง อี อันนี้
เดี๋ยวนะ
ครั้งแรกต่อยต่อยมวย professional ใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อยมวย amateur อันเดียว
อืม
อ๋อใช่แล้วก็ต่อยอยู่จริงหนักมาก
อืม
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะแต่ว่าสู้นะคนคอมเมนต์ชมชื่นชม
ใช่อะ ใช่ใจดีใจดีสองคนทุกคนที่ค่ายอ่ะสองคนทุกคนสู้สู้ทุกคนลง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 แล้วก็นาบินลงลงคนคนทุกคน
ใช่ครับใช่ ครับ
ไม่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  ไม่กลัว
ไม่กลัว
แล้วก็ทำไม่ไม่รู้ว่าอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วไม่ไม่ได้ซ้อมดีแล้วก็เป็นมีฝีมีฝีมีแล้วก็ไม่ซ้อมประมาณสี่ห้าวัน
อืม อืม อ๋อแต่ว่ามาต่อยเมื่อกี้นี่ไม่ฟังใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าไม่มีแรง ไม่ได้ฟังโอเคคิดคิดว่าผมไม่มีแรงแล้วก็ไม่ฟังไม่ดีเลย
อืม ไม่ไม่เป็นไรครับ
ใช่ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับครับ
ครับผมครับครับผม
Sorry. Allez, stand.